อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมลงคลิปโดยใช้ไมค์พูดนะฮะ ก็แนะนำตัวก่อนเลย ผมชื่อกรณ์ฮะกอไก่รอเรือ อืม อายุ สิบสอง ปี นี่ ชื่อในเกมชื่อว่า มิกไฟ ฮะ มิกไฟ อยู่กิวแอดมินเจส เทล แอดมินเพจเทลเนอร์ไทยแลนด์ฮะ นี่ อ่านว่า this hill หรือ this hell ไม่รู้นะฮะ ผมก็เลยไม่ได้อ่าน อ่า วันนี้ก็ลองมาเล่นวิกฤตการณ์ลูกกิ้งก่า Easy นะฮะ พอเป็นแนวทาง ก็ผมเด้งเจ็ดนะฮะ เกตกี่ที่ไม่รู้ ผม ผมเดาเหตุการณ์ไม่ออกหรอก ก็เพื่อเล่นกันเลย ขออนุญาตเปิดเพลงด้วยนะฮะ
強くなればなるほど何のために力は使うべきかジャージが重要になるさ。君自身の振りかざして恐怖で全て手に入れたら
間違うな。
祈る人の中身はただのエゴイスト。
そうだろう。
その瞬間飲み込まれるダークサイドの危険な欲望。ハズティエラ心の強さ、破壊は試される時、
破壊者を勝者に変える。
その願いでコントロール。ハズティエラさらて名付けろ。背後から続く力をその体にまとうのなら
深く荒れるかのミッション。
ハズティラトティラトティラノザウルストティラトティラノザウルス。いつも通り同じ方法じゃいつかは
考えろ。
追い込まれて戸惑いその後どうする。
逃げるな。
一か八か最後の手段試す時だろう。危険を冒しハズティエラ挑むのならばかすかでも光はあるさ。
制御不能な現実。
チャンスはある見逃すな。外しねじ伏せてみろ。暴れ出す道の力を自分のものにできた時、次のステージに行け。パートゥティラ胸の中にある願いや夢を固く強く守るんだ。これから君が進む未来見失うな。
อ่า ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็มาเริ่มเริ่มฝึกหัดฮะ เรียกได้ว่าเริ่มฝึกหัดฮะ เลิกเล่นไปนาน เพิ่งเพิ่งจะกลับมาเล่นได้แค่เดือนนึงเอง อ่า นะฮะ อ่า ก็ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ